ก็เจอแค่ตอนแรกเลยแล้วก็ยืนแต่เราไม่อะไรเราฟังอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไปไกลเลย
ถูกไหมเบสถูกไหม
จริงค่ะจริงค่ะถูกค่ะถูกถ้าถูกตบมือ
ถ้าพี่ไม่มีงานไม่มีเป็นไม่มีนะพี่ไปแล้ววันนี้ตอนเย็น
เออเหมือนกันมีติดเรียน
เรียนนะ
ดีๆให้น้องแก๊สถ่ายเยอะ
ตอนนั้นเนี่ยหน้าตาไม่คุณผู้ชมตอนนั้นไม่มีแววเลย แววหายไม่มีแววแต่วันนี้เนี่ยแววเริ่มชัดขึ้นไม่ใช่ชัดขึ้นอย่างเดียวแต่ว่าชัดเจนมากนะว่าสาวคนนี้มีความสามารถ รู้สึกยังไงบ้างครับที่มามาเจอกันครับ วันนี้ไม่ใส่วิกเหรอครับ นะครับ คชาครับ
ๆเจ้าที่แปด ไม่รู้ ไม่รู้เขาชอบไม่ชอบหรอกที่เหลวอะ แต่กลัวกลัว
บ้านเอฟน่าจะย้ายเข้าอยู่บ้านเดียวกัน สามคนเนี่ยอยู่บ้านเดียวกัน ไม่ไม่ต้องทำงานด้วยกันไม่
เดี๋ยวมดดำไม่
ส
ว่าเขาไม่ชอบนะเขาเลยไม่แต่เขาคงไม่ไม่ไม่อะไรมั้งจากที่ดูแล้วอะ
พี่ว่า ดีแล้วล่ะค่ะ เขาคงแบบต้องคิดกันมา ต้องไปล่วงหน้าแล้วว่า
เขาเล่นตั้งแต่อยู่ในคอนแล้วตอนนี้ไม่เป็นไร
นะครับ โอ้เจอแน่นอนนะครับตั้งแต่มารายการผมแล้วนะครับเจอแล้วนะครับเป็นการเปิดตัวที่ดีมากนะฮะหลังจากนี้ก็จะมีแต่เรื่องดีๆไม่รู้ว่า อ๋อก็ บอกว่าทุกคนจะได้ติดตามชาดูดี้นะครับที่เรา ก็ขอบคุณมากที่ติดตามพวกเรานะครับแล้วก็ ก็ โอ้ไปอะไร
เออเขาแรงเลย
พี่แมว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ของพี่ไปแสนไปแสนเนี่ยค่ะอยู่เนี่ยค่ะไปแสน
ค่ะใช่ค่ะ
บ๊ายบายเจอกัน
พูดทักทายหน่อยสิ
สวัสดีครับ ก็ ก็ทักทายอะไรดี
อะไรก็ได้
ก็ทักทายแฟนคลับทุกๆคนแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มา รายการเช้าดูวูดดี้ครับผม เดี๋ยวต่อไปก็จะมีงานต่อก็อยากจะให้ติดตามดู